ไอ้พาด้วยอิ่มหรอบอฮะเอ้ามันนี่กินผู้เดียวมันนี่เอานกินบ่หรอนะไอ้ด้วยไอ้ใบเออมักจะใส่ไ้ปอนนี่บ่ป้อนกับบอยอมกินอืมเอามันนี่ไอ้ด้วยอืมต้องเลยป้อนอืมใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวแขนอ่ะ อ่ะมัเนี่ยไหนด้วยอไปไปไปด้วยไปบอปอนกับบอยอมกินโอ้ยสมมุิว่าปลาใบเฮือนทิศหนึ่งนี่เฮ็ดจังไงเฮ็ดจังได้สิมีชีวิตรอดเฮ็ดจังได้สิมีชีวิตรอดนฮะสมบูตายบอฮึมบอปอนกับบอกินเนี่ยบอปอนกับบอกิน มืมันนี่โบเห็นสีฮาป์ปอดเนาะกินเองเออเบิ่งนอกนะอันนี้ไม่ยังต้องให้ปอดอืม